สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2567 นะครับ ฝนตกพี่น้อง สองคืนแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ตกแฮงนะครับ วันนี้นะครับ บรรยากาศครึ้มนะครับ บรรยากาศครึ้มนะครับ คือฝนจะตกอีกท่านผู้ชมนะครับผม พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มื้อนี้เดินทางมาหาปู่ที่พักสงฆ์นะครับ เข้าสองงวดติดนะครับผม เข้าสองงวดติด งวดที่ผ่านมา ปู่ให้ 16 กับ 72 ออก 26 บ่เข้านะครับ เข้าสองงวด หลุดงวดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอามาฮอดมาถึงแล้ว เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ปู่ที่พักสงฆ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับ ไปฟังนำกัน ปู่ฝันดีบ่นะครับ บนนะครับผม ชวนชมปู่นะครับ อันนี้ก็เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ
นี่บ่ค่ะ ต้นนี่บ่ค่ะ
เออ มันเป็นเขี้ยเลย
มันคือใบเตย
อันต้นต้นหนึ่ง 500 สองอัน โอ้ แล้วเป็นดอกเลย
เขาเอิ้นต้นหยังก็ค่ะปู่
คือมันบอกเขาจะว่าต้นเนี่ยผมจำ
กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ เอา เจริญพร
งวดที่ผ่านมานะปู่เนาะ ท่านผู้ชม 16 72 นะครับ มา 62 งวดที่แล้วนะครับ สองงวดนะครับ งวดที่สามหลุดอยู่พี่น้องนะครับ หยุดอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
งวดมันนึงมันเข้าทั้งบนทั้งล่างซื่อบ่ มันเลยบ่เข้างวดนี้
ครับ
งวดนี้บ่ มันจะเข้า
งวดนี้แล้วปู่
ค่ะ
ได้โชคก่อนสงกรานต์เนี่ย
เด็กน้อยบอกกับ 972 เนาะค่ะปู่ โอ้ คันแม่น 672 คือสิคักเนาะปู่
เดี๋ยวมันลดแต้มหนึ่งเด้อ 97 มันก็
ค่ะ
7 9 7
เออ นี่ครับ เด็กน้อยบอก 72 บอกปู่
มันเป็นแต่เสียดอก คนบอกแม่ก็บอกถืก ก็บอกเฮาแล้วบอกบ่ถืก
น่าจะบอก 62 นะปู่เนาะ
แม่น ตามเลขมันลดเนาะ
ครับ
อัน 61 เกิดว่าฉันก็ไปดึกลอตเตอรี่ว่าฉันก็ซื้อลงมาก็
ปู่มักหนึ่งนะครับเนาะ เห็นไหมครับ 1671 นี่ กับเลขฝันปู่ก็ได้ 71 คัก 071 เอาไหมปู่งวดนี้ละ
เป็นจังได๋คะ จังได๋ครับผม ปู่งวดนี้ ฝันแล้วบ่ค่ะ
มันนี่จักมันสิหนีตัวเก่าอีกบ่ล่ะ มันคือ ครับ ฝันแล้วคือจังควบเก่าเนี่ย
คือจังได๋คือว่าจะได้ฝันความเก่าครับผม
ว่าแต่ว่าคือจังสิไปสันเขานำ กินเขานำหมู่นี่ล่ะ
ครับ
ซุมนั่นล่ะ ซุมนำ ซุมพี่น้องนี่ล่ะ
ครับ
ไปรถ ไปรถ ไปคือจังบ่ฝันเกี่ยวกับมาล้างหน้าบ่ พวกเราตายไหม
ครับ
ฝันเกี่ยวเราไปมันบ่ออก 50 กับ 60 รถ
ค่ะ
ฝันเห็นเราอยู่แม่ ว่าคือจังฝันเราว่าเรามากินข้าวนำนี่ล่ะ นั่งพากันมานั่งกินข้าวนำคนน่ะ มีแต่ไทเฮียนล่ะ หลายๆเบิ่มๆ
ครับ
อยู่
พี่น้องนี่บ่ครับปู่
ซุมไทพี่น้องนี่ล่ะ
ครับ
ได้ย่างไปกับคือเขาเจ้าเฮ็ดพาหาเอา คือย่างไป ย่างไปแล้วคือจั่งย่างพาไปเป็นหลุมเป็นหยังไปนั่นล่ะ
ครับ
ไปก็ย่างไปกับโยมเอื้อยนั่นล่ะ โยมเอื้อยก็เลยว่า โอ้ย มื้อรุ่นสิได้มาหาใส่เบ็ดอยู่แล้วนี่ อยู่ดีว่าซั่นว่า
ครับ
พอได้กิน เอามาใส่หยังอยู่ ใส่เบ็ดกบว่าซั่นเด้อ เพิ่นว่า
ครับ
โอ้ มาใส่ยามใดจั่งใส่ เพราะมันมีดอก แล้วบัดเดียวลงไปแล้วเห็นกบน้อยตัวหนึ่งอยู่ในหนอง อยู่ในน้ำ เฮ็ดอ่องลองอยู่
ครับ
มันแม่นจั่งใด มันเป็นจั่งใดเอ๊ะ มันคือจั่งสิบ่หนีตัวเก่าบ่ เลขนี่นะ
ครับ
แล้วตอนฝันเกี่ยวน้า แล้วคือจั่งว่าน้าลาวมากินนำล่ะ เพราะว่าลาวตอนก็โดนๆ ฝันเกี่ยวลาวเทื่อหนึ่งเด้
ตอนลาวเสียแล้วมันมาผม
แต่ลาวเกิด 05
เกิด 05
แต่ฝันเกี่ยวลาวเนี่ยมันออกแล้วเลข
05 มาผม
บ่ 50 ก็ 60 นี่แหละ ต้นมาออก
ครับ
05 นี่ล่ะ
05 มาอีกแล้วท่านผู้ชม
นี่แหละ 05 มาอีกแล้ว จั่งว่าจั่งนี้มันคือจั่งจะโตเก่าแท้ที่ตัวแต่มันออกบ่
เอาท่านผู้ชมหาได้โชคนำปู่นะครับ ปู่เขียนให้ พุ้นละ ใกล้ๆ ได้มาหาใหม่
เอาจักสองตัว
เอาแคนๆ เอาตัวที่ปู่นี่แหละ คิดว่ามันจะออกนี่แหละครับ เอาตัวมันจะออกนี่แหละปู่ มันจะออกหรือบ่ออกกะจั่งไหน
ตั้งชื่อวัดใหม่เหรอ มันยังบ่หมานอยู่บ่
โอ้ เอาชื่อวัดใหม่บ่ปู่ ได้ชื่อวัดแล้วบ่ปู่
โอ้ย ตั้งชื่อบ่เห็นบ่
เอาทั้งบนปู่ เอาเข้ามาลืม แน่นๆ ปู่
บ่ค่อยสังเกตค่ะปู่ ฮู้แต่ว่าเป็นวัดปู่ก็ฟ้าวดิ่งมาเลย
เอาแต่เก่าเป็นที่พักสงฆ์มันบ่ปู่
บ่ ที่พักสงฆ์แล้วอย่างเนาะ
ปู่ที่พักสงฆ์นะผม โอ้ ปู่วัดป่า
ตัว
ปู่วัดป่าโพเงิน
โอ้
อันนี้ชื่อใหม่ท่านผู้ชม
ชื่อใหม่ ชื่อใหม่ ชื่อใหม่
ปู่ได้เป็นชื่อวัดเลยมั้ยครับผม
ชื่อแล้ว ชื่อไปใส่ชื่อวัดแล้ว
วัดป่าโพเงิน
บ่ได้เป็นสำนักสงฆ์แล้วเนาะค่ะ
เออ
อันนี้ปู่เขียนชื่อวัดให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
เขียนชื่อวัดใหม่ให้
แต่ว่าผมอาจจะใส่ขึ้นว่าปู่ที่พักสงฆ์อยู่นะครับผม
เออ ก็แล้วแต่ล่ะ
ของหนูกับสำนักสงฆ์คือเก่าล่ะค่ะปู่
เออ เขา
เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นจะงง
เออ
มันก็ออกเลยตัวไม่เนาะ
บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ใส่เลยค่ะ
ไอ้เขียนใส่นี่ก็ได้ครับ ปู่ที่พักสงฆ์ต่อให้เพิ่นนำครับปู่ เออ
วงเล็บก็ได้ค่ะ
ปู่ที่พักสงฆ์ครับ นี่ครับผม เพิ่นจะได้ฮู้ว่าปู่ได้ชื่อวัดแล้วท่านผู้ชมนะครับ แต่เก่าเป็นที่พักสงฆ์นะครับ
ค่ะ
เป็นวัดป่าโพเงิน โอ้ สาธุ
ชื่อม่วนบ่
ชื่อม่วน ชื่อดีครับผม
โอ้
เอาตัวมันออกนี่แหละปู
เขียนตัวไหนออกตัวนั้นโลดค่ะปู่
แล้วเลขมีมักนี่ละสองตัวสี่ตัวเนาะ
งวดเด้อปู งวดวันที่ 1 เดือน 4 เด้อปู
มีย่อ
ครับผม 67 ครับ
ย่านมาตัวเก่านี่ละ เลขก็ได้ ปู่ก็ได้สิให้แต่ตัวเก่าอยู่นี่ละ สามตัวนี่เอาอยู่บ่
เอาเลยครับ ห้าได้โชค งวดที่แล้วโยมแม่บ่ได้โทรมาบอกบ่ครับปู่ เลขลับเพิ่น เลขสม
เพิ่นว่ามันบ่ค่อยเข้า บ่เลยบ่อยากโทรมา
อ๋อ เลยบ่ได้โทรมาหา ครับ
มันเข้าแน่ คันโทรมาหาเฮาแน่ มันก็อยากแปลไปทางอื่น
ครับ เอาสามตัวเลยปู่
สามตัว ตัวเลยใส่เนาะ
ปู่ฝันเห็นโยมนา นามปู่ก็จะบ่เป็น 7 บ่ครับ เป็น 7 เป็น 9 บ่ครับ
ฉันในความฝันคันเป็นโยมก็เป็น 6 เด้
ครับผม
เป็นโยมเป็น 6 เด้
ครับ
คันสันฝันนี่คือกันเด้ ฝันนี่เฮาก็ต้องสังเกตเบิ่งว่าเฮาฝันนี่
ครับ
หาลางเทื่อคันฝันเป็นพระก็เป็นพระเด้
ครับ
ค่ะ
เป็นพระเฮาก็ตีนาม 7 ถ้าเป็นพระ
ครับ
คันเป็นแนวโยมนี่เฮาก็ ถ้าเป็นโยมบ่แม่นนาม 5 เด้ ปู่ต้องเป็นนาม
ครับ
6
ครับผม
ค่ะ
ปู่ คันปู่เป็นโยมนี่เป็นนาม 6 เด้
ฝันนี่คือปู่นี่เป็นโยมบ่ได้เป็นพระ ไอ้ในความฝัน
ในความฝันเป็นโยม
ครับ
เอาตัวเนี้ย หาใส่เอาเด้อ ไม่ออกเลย เอาให้ไปสักก่อนสี่ตัวเนาะ
ครับ ครับ 46 49 นี่จังไดปู่
46 49 ฝันเกี่ยวแม่ออกเก่าสิดอก
โอ้ ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ว่าถ้ามันเป็น 46
ให้เป็น 46 ที่ปู่
ฝันว่าแม่ออกก็คือจังล่ะ คือจังศูนย์หยัง คือจังไปหยัง ครับ เขาละคุ้มถึงข้างหลังถึงไหม
ครับ
ดึงข้างหลังมันดึงหยังดอกวะ
ครับ
แล้วก็ฝันว่า
แต่ว่าคันฝันเห็นโยมนานี่ก็จะเป็น 50 60
แม่น คันเคยฝันเห็นแล้วนั่นไปก็ 50 60 แล้ว
เพิ่น ตอน <coughs> เพิ่นอายุ 50 บ่ครับ หรือจังได
เพิ่นเกิด 05
เพิ่นเกิด 05
05
ครับ 50 เลยเอาท่านผู้ชมนะครับ
อันนี้ฝันว่าแม่ออกก็เที่ยวมาดึงหลังกองกองกองก็เหมือนทั้งศูนย์ทั้งมันสิเป็น 06 หรือบ่จังหวะนี้
ครับผม
อันนี้เน้นตัวเดียวนี่แหละ
เน้นตัวเดียว 60 กระล่องนะครับเนาะ 5005
ก็ยกเอาไปซ้ำมันจะคนไข่ปูสามตัวละ
สามตัวเขียนใช้เลยครับ
เอาสามตัวเสียวว่า
เอาครับผม
สามตัวตัวนี้ดิ
ครับ
เจียวเรียกกันนี่ให้ดอกสามตัวเรามันไกลกันไหม
ครับ
สามตัวเลขกันฝาโลงเขาจะไหม
เลขฝาโลง
อืม
ครับ
ฝาโลงผู้ใดคะปู่
เนี่ยฝาโลงเขาจะมาเฝ้า
อืม
เอา
วังใดนี่บ่ครับ
เออวังเดียววังสองสามหมื่น
สองสามมือครับ
มันแล้วมาตรงกันกับตัวเดียวกับตัว
ครับ
ผู้ว่าแล้วสามตัวแล้วสามจะให้สิดอกฝาโลง
ครับ
อืม
ถ้ามัน
ท่านผู้ชม
มันเนาะ
นี่ครับ <coughs> สามตัวปูว่าเลขฝาโลงเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเลข
360 ครับท่านผู้ชม
เขาจะมาเผาศพ
ครับสองมือเนี่ยบ่ปู
เออวังนี่เขาจะหัวจะติดแล้ววังหมู่บ้านนี่แหละ
อืมครับ เอานี่ครับ
อันนี้เรียกฝันเห็นร่มนาก็เลยพศเราเกิดเราก็05แต่ผู้เขียนใน50สิดอก
ครับผม 46 49นี่ฝันเห็นโยมแม่ออก
เออ46 49นี่ก็ฝันคือยังไปกินข้าวแล้วก็ว่าคุ้มคือยังไม่ออกเกิดเที่ยวมาเที่ยวดึงแต่เสียทั้งหลัง
ครับ
มันดึงหยัง
เอานี่ครับผมปู่ที่พักสงฆ์นะครับผู้ว่าได้ซื้อวัดแล้ว วัดป่าโพเงินนะครับ
ซื้อใหม่เด้อ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เป็นแต่สิริมงคลบ่บ่เลยเป็นแต่หมันเงินหมันทองบ่
เป็นตามันอยู่ค่ะ ฟักแตะซื้อรถค่ะปู่
เออแต่ว่าปู่บ่อยากเอาโพธิ์ทองดอกโพธิ์ทองคันมาหาแหละ
เอาโพเงินนี่นะครับ
โพเงินรถจกซื้อจกซื้อรถ
สามตัว360อีกฟ้าโล่งท่านผู้ชม ปูวงให้ตัวเดียวครับ5005นะครับฝันเห็นโยมนา
ตามมันก็ใกล้กันแม่กับ
ครับผม
ความฝันมันคือกันแล้วก็เลยปู่ก็เลย เอาให้ประทากับไปซื้อ
ครับ
ลอตเตอรี่เบิ่ง
ครับผมเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
บันไปเบิ่งต่อเขาเจ้าก็บ่ทันโทรมาพุ่น
อันทั้งไหนปู
ไปเบิ่งรถตู้คันนึงอยู่หั่นก็เลขรถตู้ก็260
โอ้จะถอยรถตู้ที่ปูแสดงว่าได้โชคหลายดินี่
บ่แม่นเงินเก็บตะโดดละลาก็เขาเจ้าจะขายให้เท่าใด40,000
40,000มาปูรถตู้
รถเก่าเขาเจ้าไหม
ทะเบียน260รถใหม่
รถวัดบ้านหนองหลัก
อ๋อ
เขาเจ้ามีโยมไปซื้อให้เขาเจ้าคันใหม่ละ600,000พุ่นน่ะ
โอ้
เขาเจ้าเราจะขายรถเก่าออก
ปูก็ได้ยาวคันนั้นมาไว้ใส่
ก็เลยเอาว่าจะเอาคันนั้นมาไว้แต่ประทาหาแล้วเที่ยวไปลงหัวปูไปนั่นเพราะพ่อได้ไม่ออกขี่นำ
โอ้ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปขี่รถคันหน่อยคันหน่อยไม่ออกบ่ได้ขี่นำ
ทะเบียนยังกับปูทะเบียนคันนั้น260 260อ้าวท่านผู้ชมนะครับเนาะ
2600ล่ะเลขมัน
ปู่จะไปเอามาบ่ได้ล่ะค่ะ
ว่าเขาเจ้าสิโทร เขาเจ้าคุยกัน คณะกรรมการเขาเจ้ากำลังว่าสิคุยกันมื้อนี้ล่ะ ว่าสิ เขาเจ้าคุยกันว่า อันเขาเจ้าฮ้อง ความหมายเขาเจ้าฮ้อง 40,000
ครับ
ค่ะ
แล้วหาเขาเจ้าตกลงกันว่าสิขาย เขาเจ้าก็จะโทรมาบอกให้ไปเอารถมื้อนี้ล่ะ
ครับโอ้
ค่ะโอ้
เอาท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาบ่ทันปู่เนาะ
แม่
ทะเบียนรถตู้เป็นรถเก่านะครับ บ่แม่นรถใหม่ ปู่ว่า
รถเก่า รถเก่า
พอได้นั่น พอได้ให้แม่ออกนั่งไปนำ ปู่ว่าไป
นั่งไปลงอกปู่ นั่งไปธุระธุรังก็พอได้แม่ออกไปนำ
ครับผม เอาทะเบียน
ขายให้ 40,000
ครับ ทะเบียนรถ 2600 60 ตรงกัน
แต่ว่าเลขฝาโลงนี่คือจังใกล้ๆ กันแท้ ปู่เลยว่า
เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม
เอา สุดท้ายก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือเก่าล่ะ เอฟซีก็ได้
ครับ
ก็เข้มเป็นเพียงความฝันของปู่เด้อ ก็อย่าสิพากัน
ครับ
บักใดบักนั่นคักหลายก็ เอาธรรมดาเฮานี่ล่ะ คันมันถืกใจก็จังซื้อ คันบ่ถืกใจก็บ่ซื้อหัวมันละ
ครับผม
แนวมันนี่เงินทองก็ยังหาทุกข์หายาก เอาวะ เจริญพร สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุครับผม
สาธุครับ